ครับผมยินดีต้อนรับครับพี่น้องเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาได้พี่น้องเด้อครับผมนะครับพบพ่อผมกับบ่าวอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับ อ่ะ มาหอดจอดถึงแล้วครับโอ้ถามเขาโจมา ขับทางเลยครับผมมื้อนี้ ทางเขามาในเติบอยู่นะครับ โอ้กระว่าน้ำไฟเสาไฟฟ้ามาแมนอีเลียเนาะ นี่ครับ เอา มาพบพ่อครับ พ่อคมสันพ่อดาป่ะเอิ้นชื่อเล่นชื่อพ่อดาเนาะ เรียกเอิ้นพ่อถ้าเอิ้นหน้านะครับเราพ่อท่านเนี่ยเท่าอ่า อ่ามาลุ้นกันนะครับ กับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮานี่ละ อ่ายกย่อยกสะดุ้งครับเอาขึ้นหงายปังงางอยู่คือบ่เอายกนี่ ถือคักบ่มื้อเช้านี่ อันกายมาเขาเจ้าก็มามื้อเช้านี่คือบ่มามื้อเช้านี่คือบ่มาซั่นโอ้ยมื้อเช้านี่ข้อยละนอนบ่ทันตื่นอยู่ มันถือแต่เช้าแม่นบ่
คือกล้อง
โอ้อีปู
อันนี้
โอ้ยครับพี่น้องบ่ครับ มันก็ถือจังซี่แล้วบัดนี้
เต็มเข่ง
ปา ดโธ่
เต็มเข่งเลย
เราแม่นี่แม่
อันนี้ปลานิลก็ถือบ่ปลาเข็งบ่น่ะ
แม่นเทิงปลาปลานิ่นบ่มีดอกปลาเข็งอ่ะน่ะ
ปลานิ่นครับปลานิ่นกับปลาตะเพียน พุ่นเม็ดเข่งเงินตะปลาปลาม้วนเดียว
ปา ดโธ่พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
พุ่นพุ่นน้ำปลาเข่งเห็นน้ำเก่า
เอามาเบิ่งครับพี่น้องมานี่เบิ่งผลงานสิเอาเข้าไปไว้บ่นี่
ว่า
เสียไปให้ยายพัว
เดี๋ยว
ปลาขาวปลาตะเพียนปลานิล
พอตุ้มนั่น
ปลาโธ่มันเป็นตะมันแต่เบิ่งนะครับ
พี่ดอกพุ่น
พุ่นพุ่น
เบิ่งดูครับพี่น้องปลาถึกแต่เช้าบ่นี่
เดี๋ยวเศร้าครับ
อืมเมื่อเช้านี่มัน
โอ้โหครับผม มันก็เป็นตะมันหั่นแหล้วบาทนี้เนาะจังสีเนาะ
ตึกอยู่หน้าเจ้าของนี่เดิน
น่าจะของเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ตึกทุกปีเลยบ่ครับ
ทุกปี
แต่ว่าน้ำท่วมทุกทุกทุกเทียที่
โอ
จงหมองไว้จัง้ซี่ตลอด
น้ำมาก
ถ้าแม่ว่าหันก็ถึกอยู่ถึกแต่ปะปะ
เออยายยุ่นน่ะ
ปะยายยุ่นน่ะถึกแต่ปะอันนี้สิละ
เออ
นั่นถือก็ถือเพื่อนดึงไปพุ่น
อันเพิ่นก็ถึกบ่อันก็ถึกบ่
ครับ
แม่เพิ่นถึกบ่เพิ่น
เพิ่นก็ตึกน้ำหน้าเพิ่นคือกันนั่น
อ๋อน้าไผน้ามัน
ครับ
แม่นตึกหน้าไผหน้ามัน
โอ้เขามาเจ้ามางามบางแต่นี่อ่อนซ้อนเขาบ่พี่น้อง
ตายน้ำสามเทียบ้านสามหลอดนี่ได้ดำเอา
เตี้ย โอ้ย
เพื่อนปลาแลนหล่นพุ่น
ใส่ใส่ใส่ปลาไก่
เห็นบ่ป่ามันแลนรูดรีดรูดรีดน้ำเออ
โอ้ยปลาคือเพิ่นโอ้ยขออ่อนซ้อนปลา โอ้ย
เก็บเอาเนื้อปูนั่นน่ะ
โอ้ ยเอาสาวปลาไก่อ่อนซ้อนอีปู่พวกนี้
เออ ในถุงยาง
เอาไป
ที่ได้ซุ่มเก็บไว้นี่ก็มี
ตุ้มเก็บใบเท่เอาหมดเลยปู
เออเออ ครับเนี่ย เอามาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง
มันแม่นบ่ล่ะ
ไอ้เรื่อยๆนะดาโอ้ยแม่นละเนาะเป็นแบบนี้เอาถือทุกบาทอยู่ปานนี้ปลาขาวกับปลาขาวพี่น้องพุ่น
ตั้งบาทดึงบ่ขึ้น
แต่ว่าเขา
ครับ
พุ่นแล้วมันเข้ามา
ว่าบ่เอาได้ปลาขาว
แม่นบ่
อืม
เอาอันยายยุ่นเราแยกไปปลาขาวปลาอันเอาบ่เอาบ่ครับ
ฮะ
โอ้ย โอ้มันตัวน้อยบ่
ก็เยอะเอาไปใส่ว่าเท่เขาเจ้าบ่เขาเจ้ามาเอาจึงหัน
โอ้ โอ้ครับผมเอา
ยาเด้อป่าน
เบิ่งดูครับเรานั่งตึกตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นเนาะนั่งตึกเราพุ่นครับ ป๊าดโถเบิ่งดูครับ โอ้ยมาหอดจอดเถิงครับผม
ไอ้ก็เจ้าไปไปยกหนึ่งได้ปลาขาวหันเต็มนี่แล้ว
แค่เป็นเบื้องดีมันเป็นท่อบ่
เออเฮาเป็นทอน
เป็นท่อครับอยู่นี่
โอ้ยขึ้นบอลแล้วบอลแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องมันได้สิบ่ว่ากับมันตะมันนี่แหละบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป้าเถอะผม อู้ยมันซ้ำเจ็บน้องน้องป่าน้ำแดงบ่ได้พี่น้องนี่ โอ้มึงนะครับไปตะมันมึงเด้
เก็บ ขาวใส่อันนั่งเพิ่นอีกตั้งหากไว้ค่ะมึงควร
เออ เคยได้ไปถึงกระเทียพอทางอันกาฬสินธุ์ทางพุ่นสาน้ำแดงนะทางสาหาสคันทางพุ่น
ไปอยู่ครับไปอยู่ไปดูอยู่
เต้โอ้นี่เซียนเซียนคือกันบ่นี่
ไปดูอยู่
โอ้ ปีนี้อัน ทางอันท่าเครื่องกระจังได้ปีนี้
แม่นถ้าเครื่องไม่ได้ไปน้องก็เจ้าช่วงน้ำอยู่หน้ากระท่วมตึกอยู่หน้าแล้ว
ครับ
นี่สันน้ำมากก็บ่ได้ไปไสก็ตึก
เต้ โอ้มันก็ถึงสิตลอดบ่ครับน่ะ
แม่นถึงที่น้ำมากก็ถือรถ
แม่นสันน้ำมากก็ถือจังซี่แหละ
ถึงสิเล่นบ่
ครับ
ป้าดพี่น้องเอา เดี๋ยว
ตาแกงกุดแค้นมันบ่ได้ไปแต่น้ำที่จะคู่กรุงแล้วแล้วคอมเมนต์มาเรื่อย
โจโทรหาข่อยได้บัตรรุ่นเด้อ เออ เออ
เป็นจังซี่ก็บ่ต้องไปดอก
เจ้าเอากุ้งไปลาบบ่
โอ้ ย ฮะ
คันเอาเทเอานี่กุ้งนี่
เอากุ้งไปลาบป่ะเนี่ย
โอ้ยกุ้ง
เออ
โอ้ยป้อมเอาเอามันคือสิมีไงบ่
นั่นน่ะถุงมีอยู่น่ะถุงมีอยู่
เอามาเทเอา
เดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้ดอกจ้าบัดสิเมีย
โอ้
ไปลาบแน่นี่
โอ้เพิ่นขึ้นดีแต่บัดนี้อันนี้มึงเนี่ย
เพิ่นแล
มันมาถึงได้กุ้งบ่นี่
เพิ่นแลตรงทางกันแหละครับ
เป็นปูจังซี่
พี่น้อง
เป็นปูเห็นบ่บ้าน
มาเบิ่งป่าเบิ่งเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งป่า ป่าพี่น้องป่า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 หมูป่าพี่น้องเบิ่งอุ้ยผมจะไปถ่ายใกล้ๆดิ
เอาวิ่งมันแหละ
โอ้ยอ่อนซ้อนป่าพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดอันไหนเอาล่ะคือบัดนี้ ฮะเอาเอาแหบ่ฮะ
ผมว่าจะเข้าไปเอาแหมา
เอ้ยเอาแหมาเนี่ยนะความเจ้าบ้านเจ้าอยู่ไกลปะ
นี่นี่บ้านนี่
อยู่บ้านกับฟากนี่แหล้วฟากสะพาน
ผู้ใด
โอ้ย
ไปนี่
บ่ได้เอ๊ะเอ๊ะเบิ่ง
ไปเอาแหมาให้ข่อยตึกตึกบัดนี่นะนี่สิได้คลิปนี่
เอาแหอะไรผมว่า
โอ้เดี๋ยวไปเอาแหเด้อนะคมเด้อ โอ้ขอยบ่เมียง่ายเจ้าสั่นเจ้าไปเอาแหเออเอา
อุ้ยเอ๊ะเป็นหมู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเอานี่กันเอาสะดุ้งกันทละคลิป
บ่ถือเจ้าบัตร ตอนนี้บ่ถือ
อันนี้ครับ ปลาขาวอ่อนเนี่ยอุ้ยเสียดาย เบิ่งในพี่น้องเพิ่นเสียดายเด้อครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นสิเบิ่งอยู่เพิ่นสิว่าโอ้ยคือบ่เอาเพิ่นสิว่า เอานี่ครับ อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยครับผม ฮะ เอาใช่ล่ะ เอาเมียข่อยอ่อนซ้อนว่าซั่นนะ ใช่ล่ะสาวปลาไก่ ใช่ล่ะ โอ้พี่น้อง
พี่น่ะ
ปลาหยัง
ปลาปลาขาวปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาตะเพียน
เขายกขึ้นแล้วจะไปเอาแหขึ้น
เบิ่ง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 
ใส่น้ำ
เบิ่ง
ใส่
ปูนน่ะเห็นบ่เป็นหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนาคมสันนาคมสันอันไทยอีกจังหน่อยนะ อีกอีกอู้ยป่าไปท่านพี่น้องเห็นบ่เห็นตัวป่าบ่พี่น้องพี่น้องเห็นตัวป่าบ่ เป็นหมูเลยครับปลาขาวปลาตะเพียน ปลาท่านพี่น้อง
นี่นี่นี่หมู่นึงนี่หมู่นึง
นี่อีกหมูนึงเดี๋ยวจะติงจะติงให้มันไปพี่ ให้ให้นาคมสันให้อีกจักหาในที่นี้
เขายกกันได้ตัว
บอกว่าอันไทยอีกคลิปนึงคนละอันครับเดี๋ยว
บอกก็ได้
โอ้พี่น้องเบิ่งครับ
เบิ่ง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 
พี่น้องเบิ่งหมูป่าพี่น้อง อันนี้ไม่ได้เลี้ยงนี่พี่น้องอู้ยบ่เป็นป่าเลี้ยงนี่พี่น้อง
ถนนนี่
บ่เป็นป่าคาบนะพี่น้องอันนี้ถนนข้างเลยครับนี่ ปื๊ดเถอะพี่น้องเอา เอาครับผมนาคมสันอีกจักอีกจักสองนาทีเนี่ย เออเอามาเดี๋ยว เดี๋ยวครับไปเบิ่งไม้ครับปลา <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งปลาไม้พี่น้องเอ้ย อีกจักสองนาทีนะครับนี่เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้ได้คลิปแล้วนี่ มาแล้วจังหวะนี้ อุ้ยเขาคือเก่าพี่น้องถือทุกบาทครับพี่น้องเอ้ยเป็นตัวซ้อนๆมาครับนี่ เปิดโถ สุดสุดครับสุดสุด เอา อ้าวตัวพี่น้องครับ
โอ้ย
ตะมันน้ำเพลินครับเดี๋ยว อีก จักหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวสิให้ให้หน้ายังก่อนตึก
ปู
หน้าปูเนาะครับผม อันนี้ให้หน้าคมสันตึกสะก่อนนะครับเพิ่นสิเข้าไปเอาแหพี่น้องเดี๋ยวรุ่นแน่นอนครับปลาตะเพียนเป็นหมูเป็นหมูแล้วครับนี่ แย่งสีม้วนพี่น้องนะครับจักหน่อยนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวแหมาตึกครับให้จังมานี่
ตอน
เออ
จอดบ่ทัน
ยิงบ่ทันยิงบ่ทันต้องแหแหแห
จอดบ่ทัน
ครับแม่น พัด สามสิบปีงสองหมูวันหมูละหกละเจ็ดละแปด พัดโธ่ อุ้ยสบายสบายเลยครับเอานี่ครับ
ตึกจั่งซี้ล่ะ
เข่ากับงามเข่ากับเขียวให้ว่าเขาเจ้าตึก
น้ำ
หน้าไผ่หน้ามันพี่น้องนะครับฟังคนก็ถือบ่บุนะครับ
ข้างบนปัจจัยม่วงใจดัง
โอ้ไปใส่ดังอู้เดี๋ยวไปเบิ่งใส่ดังอีกพี่น้องมันนี่มาแบบวิธีบ้านๆนะครับ
โอ้ยเหี้ยกันพี่
ทงไฮทงหน้าบ้านเฮาครับ
เห็นบ่ตุจ้อยเราแหมานำพุ่น
ยกขึ้น
แหก็มาบ่อุ้ยอุ้ย อุ้ยไปเอาแหก่อน
นั่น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 
มาบ่คือเป็นยุ่นๆแท้เขาบ่อุ้ยปลาตะเพียนพี่น้อง
ตัวเดียว
โอ้ยอ่อนซ้อนบ่ครับปลาขาวนะครับ
ต้องฝึก โดนๆจักหน่อยมันยังถึกบัดละหมู
อืม
ตั้งไว้
อ๋อต้องตั้งไว้ต้น
ตั้งไว้จักพัก
ๆโอ้ครับผม
เพราะน้ำไหลมันกับโดนบ่ได้หรอกวะ
น้ำหลายมันก็สั่น
ครับ
มันแดน
อืม อันนั้นละ
รถรถอยู่ใส่
จอดที่พุ่นละ
<laughs> เดี๋ยวที่มันย่างเข้ามา
เออ
ย่างแท้ถ้าคุณเข้ามา
เอาโอเคครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับผมกับนาคมสันครับหาอยู่หากินนะครับยกสะดุ้งอยู่ทงนาครับพี่น้องนะครับผมหน้าเพิ่นนี่ละพี่น้องนะครับผมอายุบ้านอีหยังก็นี่บ้าน
มาตอนกลาง
บ้านดอนกลาง
ดอนกลางนะครับเนาะนะครับผมอำเภอ
น้องหาน
หนองหาน
หนองหานครับครับผมครับตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัด อุดรธานีครับพี่น้องครับผมอ่ะอำลาพระจากไปก่อนพ้อกันไหมนะครับคลิปหน้ากด subscribe ไปที่พี่น้องเด้อนะครับอย่าว่าสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องไปแล้วครับผม